เก้าอี้ดนตรีได้เนี่ย เดี๋ยวไปเอาเต็นท์มาก่อน
เออ
แข็งไว้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แห้งไหม
เดี๋ยว ไอ้นี่หายไปสองอัน ผู้ใดขโมยของค่อย เดี๋ยวโมจิ
โมจิขโมยของมามีเปล่า
ไอ้ดูใต้เตียงที่มีกระถางดอกไม้ไหม กระถางดอกไม้หายไปสองอัน
อุ้ยโมจิทำไมกระโดดเก่งจังเลย
ก็จะไปปลูก
นะดูใต้เตียงนี่เคซี่ดูได้อยู่ไหม
โอเคนะคะขอบคุณ
อยู่
เออเอาออกมาเลย เจ้า
ก็จะไปปลูก
เจ้าขโมยให้จังเจ้าแม่นับไปเด้อกระถางดอกไม้เนี่ย
นี่ ครูติ๋วไม่ต้องกลัวเด้อมีรั้วรอบขอบชิดครับ
ป้ามันเก่งมากเลยมันลากไปเลย
ฝั่งนั้นก็มีประตู
โอ้มีประตูแล้วพี่เพชร
เอาอันนี้ลงมาข้าง
ใช่
โอ้รถมาก
ล่างเลย
เอาไปให้ผูกอันนี้ก่อน
ตอนนั้นยังไม่เห็นประตู
เอาอันนี้ลงมาข้างล่างเลย
นี่
มันเอาไปสองอัน
นั่นแหละเบียร์เอานั้นลงมาข้างล่างตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกควายอยู่ข้างล่าง
เอา
ลูกควายอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
จีเอามาแม่ลูก โอ้เจ้าก็ทำโตแนวนั้น เจียวมา
นี่เรียบร้อยเต็นท์ใหญ่มาก
เดี๋ยวหนูจะได้เป็น
เอานี้ไปนู่นเลยเออ
มามามา เบียร์ให้โมจินอนด้วยใช่ไหม
พี่เบียร์ พี่เบียร์ หันประตูออกทางนี้
ประตูทางนี้บ่
ใช่เวลาก้าวตื่นมาจะได้ก้าว
เดี๋ยว นี่
โอ้ยแสบ
ต้น
โอ้ยอย่าหันประตูทางนี้เด้อ
นี่ตัวนี้เราเก็บใส่ว่านอนอยู่เนาะอยู่เนาะได้อยู่เนาะ
เออบรรยากาศดีมากเลย
ใช่
แต่มันเปิดได้อยู่เปิดได้อยู่
บรรยากาศดีจัง
อย่าเปิด ถ้าประตูออกทางนี้
อันนี้เปิดได้
นี่กูเช้ามาครูติ๋วจะเห็นภูเขานี่ข้างหลังนี่ครูติ๋ว
มันเปิดได้สี่ทิศ
เราจะได้ชมวิว
ใช
ได้ชม
นี่มา
่
โอ้จะเปิดไฟนอนในสันวาเนาะ
แล้วเนี่ย
ไม่ต้องเปิดก็ได้ไม่ว่าดอก
โอ้คือเย็นนะมันนี่เย็นนะนี่
เย็นอยู่บ่
อากาศเย็นมาก
งั้นพี่เบียร์เปิด เต็นท์ก่อน
แล้วพี่เคซี่มีที่นอนไหมล่ะ
ดื้อ
นี่นู่นไง
นี่
ที่นอนอะไร เอามาปีเดียวก็ได้เอาเดี๋ยว
เออเอานั่นแหละปู
ไม่ได้มารังเป็ดทั้งทีต้องเป็นเป็ดที่
ต้องนอนลังเป็ด
มันเปื้อนนี่มันต้องมีอะไรมาเพิ่มมันเปื้อนมันเปื้อน
ใช่ นี
เดี๋ยว่เอาผ้าใส่กับมันเปื้อนมันเปื้อน
อะไรมันเปื้อน
ไม่อย่างล่ะ
นี่มันเปื้อน
มีภาพอะไร
เดี๋ยวเอาผ้าใส่ก่อน
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเครื่องปั่นนี้
บอดเอา
เดี๋ยวเครื่องปั่น
มัน
ค่อย
อีกแล้ว
เปื้อน
มีเครื่องซักผ้าแล้ว
มันเปื้อนมันเปื้อน
ปูไปแล้ว
ไปจะเข้าไปปู
เออบรรยากาศดีมากเลยอันนี้
โอ้คือเปื้อนไง
ไปเป็นไร
หลังที่สองที่มากางตรงนี้
เดี๋ยวได้ไปใส่ก่อนใส่ก่อน
แล้วหนังได้เยอะไหมล่ะ
มีผาวะ
เจ้าคิดสิว่าขึ้นมา15 คนก็เป็นอย่าง
เดี๋ยว
เอามาที่ข้างนี่
ได้หาผ้าก่อน
เนี่ยวันนั้นขึ้นมา 15 คนบนนี้ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวได้
15 คนเลยเหรอพี่
ใช่
แมน
มันไม่โยกป่ะได้อยู่นะแต่คานมันแน่นอยู่
ตอบ
แน่นยุมันไม่ได้เป็นอย่าง
ถ้ากีตาร์เล่นนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าหัวเอากระดาษทิชชู่ปะ
นี่ เอาผ่ายมาเสร็จเนาะ
ทดสอบ
มันเรื่องอะไรอ่ะ เจ้าทำอะไรไว้เมื่อก่อน
ไม่กลัว
เจ้าทำอะไรไว้
ดิน
ผ้าที่มันเปื้อน
โอ้ยค่อยมีเครื่องซักผ้าแล้วเด้อ
นี้เดี๋ยวจะทำไม่ได้ได้เด้อ
โมจิ
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ FC เนาะตอนนี้เราก็จะนอนกันนะคะ3คนนะ
เอาแล้วม้วนแล้วทีนี้
โมจิ
FC เนาะ
เร็ว จี โมจิ
เฮ้ยแต่ไอ้เรานอนข้างนอกกันดีกว่าไหม
โมจิ
แต่เย็นไหม
บัว
ฮะ
ตัวเย็นไหม
มานี่เลยมานี่เลย
ชอบ
มากเลยตื่นเต้น โมจิ มาเร็วมาเร็วโอ้ยคุณ
เต็นท์เราก็มีอีกอันหนึ่งข้างล่างอ่ะ อยากนอนก็เต็นท์มากลาง
เห็นไหม
โหดโหด
นอนกันสี่คนเนี่ยนอนเลยสี่คนเล่นเนี่ย เต้นเหมือนไงเลยเนี่ย เอา เรียบร้อย ผ้ามาเลย
ไปเมียน้อยเจซี่
เดี๋ยว
นะ
เอา
เมียน้อยจัดการหน่อย
โอเคครับ
เอาไปปูให้ครับ
โอเคค่ะ นี่
อืม
บ้านมาบ้านเป็ดต้องเป็นเป็ด
โอ้ตัวนอนเป็ดด้วยเนี่ย
โอ้ยโอเคที่อย่าเล่นแรงโอ้ยแม่แม่
นอนเป็ดเลยนะวันนี้
มาได้มา
ว้าว
ไปทำ
ว้าวเต็มเลยไหม
Stop stop
พอดีเลยใช่ไหม
พอดีเลย
แข็งไหม
อืม
stop
ได้อยู่ได้อยู่พี่
เต็มเลย
แข็งบ่แข็งบ่
ได้อยู่
โอ้นิ่มมากเลยเนี่ย
อ่ะ อันนี้หมอนให้พี่เบียร์หนุน
หมอนไม่มีอยู่พี่ หมอนเนี่ยเหรอ
โมจิโน
โอ้คักคักคัก สุดยอดเลยนี่แหละ โอ้โห
เบียร์เอาโมจินอนด้วยนะ
ได้พี่ได้ นี่คือที่นอนของเราวันนี้ทุกคนเดี๋ยวจิบเอาผ้าห่มมาอยู่
นอนในเต็นท์นะ
นี่เลยนี่
คนเงียวกับปลูกเด้ออย่าขวมเด้อ
ว่าข่อยมีหมองเงียบข่อยอยู่เตรียมมาแล้ว
มาเตรียมของเยี่ยมมาแล้วบ่
นี่เออเตรียมขวดมานั่งกระโถนมาพร้อม
แมน
โมจิแม่สิ
เปิดเตรียมมาแล้ว
โอ้กระโดดแม่อย่างเรื่อย
หืม
เปิดเตรียมมาแล้วกระโถนคนเดียวนะ
พี่เบียร์
ครับพี่
แม่นปะ
สวนแม่สวนแม่
เจ้าอย่าไปงัดลง <laughs> งัดมาได้เด้อ
สวนแม่อย่านะ
Stop stop
ไอ้อะ
stop
ดื้อหลาย
ผ้าห่มดิผ้าห่ม
มันสามารถลากนี่ไปได้
น้ำไหมเนี่ยคือมีน้ำ
เก่งเนาะพี่เนาะ
น้ำไม่นี่น้ำไอ้ตรงนี้นี่
เริ่มดื้อแล้วนะเริ่มดื้อแล้วนะ
อ๋อมันฟองออกมา
เราเดินไปเดินมา
ดื้อนะ
เอ้ยคือเสียงไม่มีผ้าห่มมาเลย
สวัสดีครับยัง
มี
แบบผ้าห่มตัวไปเด้ นี่ผ้าห่มเบียร์เนาะ
ใช่อันนั้นที่ห้องของพี่เบียร์
หมอนล่ะมีหมอนมา
อ่ะพี่เบียร์
มันรู้จักแล้วว่า stop
เดี๋ยวครูติ๋วมีอยู่มีอีกหนึ่งอยู่โอเคผ้าห่มมาด้วย
เริ่มเรียนรู้แล้ว
ฮัลโหล
นี่
ฮัลโหล
ผ้าห่ม
ฮัลโหล
ได้แล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับก็กางเต็นท์คืนแรกของหมอเบียร์วันนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
นอน
stop
เอาข้างนอกหวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
ทำไมหมามันเข้านอนตรงนี้นะ
นี่
หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
ไม่ตก
ไหนๆเราขึ้นบ้านใหม่มา
โอเค
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมา
เอา โอ้ย
เอาหมอนมาให้เรา
เอา
เราก็จะใช้หมอนที่ผู้ใหญ่
ลืมเลยบอกพี่เพชร
ขอบคุณครับ
ใจดีเนาะ
อบอุ่นจังเลย
นี่
ขอบคุณครับผม
ก๋วยเตี๋ยวสีไหน
ที่ไหนก็ได้ค่ะ
เอา
งั้นมันเอานะ
โอเคพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
เอาสามอันสามอัน
สองพอแล้วพี่จะนอนด้วยป่ะ
จะนอนด้วยลองเข้านอนไม่ได้
บัวเดี๋ยวกูติ๋วตีบัว เอาสามอันเด้อ
โอเคขอบคุณครับ
จ้า
เดี๋ยวกี่คนผมมามีผมมาอยู่ คนกระเป๋าขึ้นมาก่อน
อันนี้ของพี่เคซี่
นี่คือที่นอนของเราทุกคนนี่ฮะ นะฮะก็เดี๋ยวปิดมุ้งกันพี่น้องเดี๋ยวยุงเข้าแต่ว่ายุงบ่มีได้มื้อนี้
บ่มี
บ่มียุงเด้ ก็ที่ยับไม่แอบเพื่ออยากนั่งไหนยับกังเว้นไหม
ไม่มดนะเต็มเลย
อันนี้คือเต็นท์หลังที่สองเด้อ
เต็นท์หลังที่สองที่กลางตรงนี้
ที่กลางตรงนี้
เบียร์กลางเลยเบียร์ไม่เก็บไหม
เอาให้ผู้อื่นถ่ายรูปแม่มือ
บ่ได้
บอสมาไปอย่างเขาไม่ขึ้นมาข้างบนหรอกคุณติ๋ว
ไม่มีใครขึ้นมา
ดูมันนอนนู่นนู่น
โมจิจะนอนด้วยเหรอลูก
โมจิหนูนอนมานอนกับ
นอนด้วยเหรอ
ว้าว
นอนด้วยเหรอลูก
มานะ
โอ้บ่เห็นกันสองมื้ออ้วนแค่เนาะกินหลายคักเจ้า
เป็นบ่าวแล้ว
แม่นบ่
เป็นบ่าวแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่ฮะฮะ
ติ๋วกินข้าววันละ4 ซอง
อุ้ยโมจิทำไมหนูกินเยอะเลยลูก
เพิ่น บ่เพิ่นฉีดยาหลายเด้เพิ่นฉีดยามาเพิ่นหิว
กินข้าวแซ่บเหรอ
6 เข็ม
นี่นะครับ
6 เข็มเลยเหรอพี่
ทุกคนดูเนี่ย
วันเดียวนะโอ้
ยังจะ
คิดว่าฝนจะไม่ตกนะ
ตายเลย
นะครับ
โอ้
ฝนไม่ตกฝนไม่ตก
พี่เกซี่ก็จะนอนตรงนี้ ได้เอากีตาร์มาเก็บก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยว <coughs> ตอนนี้ไปเก็บอะไรกันเอาถ่ายแผ่น8 นาทีกัน
ของโมจิจะไปนอนด้วยนะคะ ทุกคนไปเลยโมจิเข้าไปเลยลูก
โมจิอย่านะลูกนะเจ๊หาแม่มาเร็วหาแม่มาอ้วนมาเร็วหาแม่เร็วนอนกับแม่ดีกว่าเนาะดื้อแรง ไม่รู้ตรงไหน ตรงไหนมันเป็นหัวเป็นตัวแล้วเนี่ยครูติ๋วกลางคืนเนี่ยตูดก็ดำหัวก็ดำ
ใช่พี่
มอง
เนี่ยมองไม่เห็นหน้าเลยโมจิ
บางทีเขานอนนะกลางคืนน่ะตูดเขาแต่เห็นเป็นหัว ไม่รู้ตูด
เห็นไหมเนี่ย สับสนหนูแล้วเนี่ย
ตัวดิโอ้ยเออยกมาไว้ข้างนอกก่อนเออเอาสมบัติเอาหล่นนะกีตาร์
เอาลำโพงพี่เพชรพังเด้อเจ้า
บอสลำโพงเขา
ลำโพงพี่เพชรอ่ะละตัวน้อย
มันบอ
โอ้โห
เดี๋ยว อีกทนอีกวันเดียว เดี๋ยวทำข้างล่างเสร็จอพยพ
โอเค
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เริ่มทำ